วัคซีนป้องกันเชื้อไวรัส HPV นะคะ สามารถจะฉีดได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงชนิด เก้า สายพันธุ์นะคะ ป้องกันมะเร็งปากมดลูกได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ วัคซีนป้องกันเชื้อไวรัส HPV มีทั้งหมด สาม ชนิดนะคะ ชนิด สอง สายพันธุ์ สี่ สายพันธุ์ และ เก้า สายพันธุ์ค่ะ ชนิด สอง สายพันธุ์ สามารถป้องกันเชื้อไวรัส HPV ชนิด สิบหก และ สิบแปด ซึ่งเป็นสาเหตุของมะเร็งปากมดลูกได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนวัคซีนป้องกันเชื้อไวรัส HPV ชนิด สี่ สายพันธุ์ สามารถจะป้องกันมะเร็งปากมดลูกได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ นอกจากนี้ก็จะมีการเพิ่มการป้องกันเชื้อไวรัสชนิด หก และ สิบเอ็ด ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคขูดหงอนไก่ค่ะ ส่วนชนิด เก้า สายพันธุ์นะคะ ก็จะมีการเพิ่มมาอีก ห้า สายพันธุ์ค่ะ เพื่อครอบคลุมการป้องกันมะเร็งปากมดลูกได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ วัคซีนป้องกันเชื้อไวรัส HPV นะคะ สามารถจะฉีดได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิง อายุตั้งแต่ เก้า ถึง สี่สิบห้า ปีค่ะ ในอายุ เก้า ถึง สิบห้า ปีนะคะ จะแนะนำฉีด สอง เข็มนะคะ ห่างกัน หก เดือนค่ะ ส่วนอายุ สิบห้า ปีขึ้นไป สามารถจะฉีด สาม เข็มนะคะ และไม่จำเป็นจะต้องตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกก่อนฉีดค่ะ อย่างไรก็ตามคนที่ฉีดวัคซีนแล้วนะคะ ก็จำเป็นจะต้องมาคัดกรองมะเร็งปากมดลูกตามปกติค่ะ คนที่ฉีดวัคซีน สอง สายพันธุ์ สี่ สายพันธุ์มาแล้วนะคะ แบบชนิดครบโดสนะคะ ไม่จำเป็นต้องฉีดวัคซีน เก้า สายพันธุ์เพิ่มอีกค่ะ แต่หากประสงค์จะฉีดเพิ่มก็สามารถจะฉีดได้อย่างปลอดภัยค่ะ และแนะนำปรึกษาแพทย์เพื่อรับคำแนะนำเพิ่มเติมค่ะ